หยวนสงเลยพาชิงชิงขึ้นเกี้ยวแล้วพากลับเข้าไปในวังเพื่อไปพักที่นั่นชั่วคราว ครบกำหนดสามวันพอดี องค์หญิงแห่งแคว้นเยี่ยเสด็จมาที่ท้องพระโรงเพื่อมาฟังคำตอบ ผู้ที่จะมาแข่งกับองค์หญิงคือชิงชิง บุตรสาวของท่านเสนาบดีพะยะค่ะ เชียนฟงกล่าว อะไรกัน ข้าจะแข่งกับหลินผิงเท่านั้น องค์หญิงทรงไม่ยอม ข้าเป็นลูกศิษย์ของหลินผิง หวังว่าองค์หญิงทรงไม่กลัวหม่อมฉันหรอกนะเพคะ ชิงชิงกล่าว ทำไมข้าจะต้องกลัวเจ้าด้วย องค์หญิงตรัส ก็ ก็นั่นน่ะสิเพคะ ชิงชิงกล่าว ก็ได้ ข้าจะแข่งกับผู้หญิงโอหังอย่างเจ้า องค์หญิงตรัส แล้วจะแข่งอะไรเพคะ เชียนฟงถาม ยิงธนู หมากรุก และก็ตั้งค่าย องค์หญิงทรงยอมเผย ได้เพคะ ข้าจะได้จัดเตรียมสถานที่ให้ เชียนฟงกล่าว ข้าได้จัดเตรียมสถานที่ให้แล้ว ขอเชิญเพียงชิงชิงไปแข่งเท่านั้น องค์หญิงทรงเตรียมพร้อมเป็นอย่างดี งั้นให้กระหม่อมไปกับนางด้วยนะเพคะ หากพระองค์ไม่ได้เล่นตุกติกอะไร หยวนสงกล่าว ได้อยู่แล้ว องค์หญิงตรัส เลยกลายเป็นว่าหยวนสงเป็นคนพาตัวชิงชิงไปที่ค่ายทหารขององค์หญิงเสี่ยวยี่ โดยมีทหารติดตามสิบนาย ระวังตัวด้วยนะชิงชิง หยวนสงกล่าว ไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกพี่หยวนสง แต่ข้ามีงานสำคัญที่จะให้ท่านไปทำ ชิงชิงกระซิบบอก ว่ามาสิ หยวนสงรับฟัง ท่านจงเข้าไปสืบว่าองค์หญิงได้นำอะไรเข้ามายังแคว้นพวกเรา มันอยู่ในกล่องลึกลับขนาดใหญ่พอสมควร ชิงชิงกล่าว มันสำคัญยังไง หยวนสงสงสัย หากมันเป็นอาวุธอะไรสำคัญ พวกเราจะได้รีบป้องกันก่อนที่แคว้นพวกเราจะถูกทำลาย ชิงชิงกล่าว ข้าทราบแล้ว ส่วนเจ้าก็ระวังตัวด้วยล่ะชิงชิง หยวนสงกล่าว เจ้าค่ะพี่หยวนสง เมื่อถึงช่วงเวลาแข่งขัน ตอนนี้องค์หญิงและชิงชิงประชันหน้ากันประลองยิงธนู องค์หญิงส่งให้ชิงชิงเป็นผู้เริ่มก่อน แต่ทว่าชิงชิงสามารถยิงธนูได้ตรงกลางเป้าจริงๆ แต่แล้วชิงชิงก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในเกมแรก เพราะองค์หญิงส่งยิงตรงกลางธนูของชิงชิง ทำให้ธนูของชิงชิงแตกแยกจากกัน ทุกคนที่อยู่ในสนามแข่งพากันอึ้งในความสามารถขององค์หญิงเสี่ยวยี่ ชิงชิงรู้สึกกดดันมาก แต่ก็ต้องอดทนแข่งขันในเกมที่สอง เกมที่สอง ชิงชิง แข่งเกมหมากรุกกับองค์หญิง เนื่องจากชิงชิงรู้สึกรนราน ทำให้องค์หญิงเป็นฝ่ายได้เปรียบ และชิงชิงกำลังจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่ทว่าชิงชิงก็นึกถึงเรื่องราวในอดีต ตอนที่ตนได้พบกับท่านซือไทและท่านก็สอนเรื่องสมาธิ ดังนั้นชิงชิงจึงตั้งสติพร้อมกับรวบรวมสมาธิใหม่อีกครั้ง และสุดท้ายชิงชิงก็สามารถวกกลับมาชนะองค์หญิงได้ ทำให้คราวนี้ทั้งสองเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง และแล้วก็มาถึงเกมที่สามซึ่งเป็นการตั้งค่าย องค์หญิงทรงเป็นผู้ตั้งค่ายเอง ส่วนชิงชิงจะต้องเป็นผู้เข้าไปในค่าย และเข้าไปหาลูกแก้วมังกรให้พบ ชิงชิงใช้ไหวพริบปฏิภาณหลบหลีกอาวุธภายในค่าย ทำให้สามารถผ่านค่ายได้อย่างราบรื่น ตอนนี้องค์หญิงทรงเคืองอย่างมาก จึงใช้วิธีสกปรก พระองค์ทรงปล่อยควันพิษ ทำให้ชิงชิงเกิดจิตหลอน ชิงชิงอุตส่าห์มาถูกทางแล้ว กำลังจะถึงจุดที่วางลูกแก้วมังกร แต่พอสูดควันพิษเข้าไป ชิงชิงก็มองเห็นท่านเสนาถูกจับกุมตัวไป ชิงชิงซึ่งรักพ่อมาก เลยเดินไปหา แทนที่จะเดินไปหยิบลูกแก้วมังกร กลับ เดินไปที่จุดอันตรายมาก ยวนส่งที่มองจากข้างนอกที่พอเห็นอย่างเลือนราง เขาทนเห็นชิงชิงเกิดภัยไม่ได้จริงๆ เลยตัดสินใจเข้าไปในค่าย โดยใช้ผ้าปิดจมูกเอาไว้ แล้วรีบใช้กำลังภายในอุ้มตัวชิงชิงให้พ้นจากหลุมหอกแหลมได้ทันท่วงที ท่านพ่อของข้าอยู่ที่นั่น ข้าจะไปช่วยท่านพ่อ ชิงชิงกล่าว ตั้งสติหน่อยชิงชิง ท่านเสนาอยู่ที่ไหนตอนนี้ สิ่งที่เจ้าเห็นเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น หยวนสงเตือนสติ ข้าขอโทษพี่หยวนสง ชิงชิงเพิ่งนึกขึ้นได้ หยวนสงอุ้มตัวชิงชิง แล้วรีบเข้าไปหยิบลูกแก้วออกมาจากค่ายทันที พวกท่านโกง ชิงชิงจะต้องเป็นผู้หยิบลูกแก้วด้วยตัวเอง ไม่ใช่มีคนมาช่วยแบบนี้ องค์หญิงทรงไม่พอพระทัย พระองค์ต่างหากที่ทรงโกง พระองค์ทรงปล่อยควันพิษทำให้ชิงชิงมีจิตร้อน หยวนสงกล่าว มันเป็นส่วนหนึ่งของค่าย แต่ชิงชิงหลบไม่ได้เองต่างหาก องค์หญิงตรัส มันเป็นควันนะพะยะค่ะ มันหลบเลี่ยงไม่ได้หรอก หยวนทรงกล่าว ช่วยไม่ได้ ตอนนี้พวกเจ้าผิดกติกา ทหารจับกุมตัวพวกมัน เตรียมลงโทษพรุ่งนี้ องค์หญิงตรัส ทหารจับกุมตัวชิงชิงไปขังอยู่ในห้องเดียวกับหยวนสง ตอนนี้ชิงชิงยังคงเวียนหัวเพราะควันพิษ เลยได้นอนหนุนตักของหยวนสง ข้าขอโทษพี่หยวนสง เพราะข้าพี่ถึงถูกจับด้วยแบบนี้ ชิงชิงรู้สึกผิด มันไม่ใช่ความผิดของเจ้าหรอกชิงชิง อย่าได้คิดมากเลย หยวนสงกล่าว แล้วจะทำยังไงต่อดี จริงสิ ท่านสืบได้หรือไม่ ชิงชิงเพิ่งนึกขึ้นได้ มันเป็นหอกปลายแหลมชนิดหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่ามันมีไว้ทำอะไรกันแน่ หยวนสงรายงาน ถ้าข้าคาดการไม่ผิด มันต้องเป็นหอกปีศาจ มันมีไว้สำหรับเรียกฝน แสดงว่าองค์หญิงทรงตั้งพระทัยจะทำให้ฝนตกที่แคว้นแห่งนี้ แล้วทำให้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ ชิงชิงคาดการ ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วย หยวนทรงสงสัย องค์หญิงทรงต้องการทำลายประชาชนแคว้นจู่เสียน ชิงชิงกล่าว แล้วจะทำยังไงดีล่ะ หยวนสงเป็นห่วงประชาชน ขอข้ามีอาการดีขึ้นก่อนนะพี่หยวนสง ข้าคงสามารถเปิดกุญแจคุกได้ แล้วค่อยแอบปลอมตัวเป็นองค์หญิงเสี่ยวยี่ ชิงชิงกล่าวแผน ทำไมต้องปลอมตัวเป็นนางด้วย หยวนสงสงสัย เพราะข้าต้องรีบไปชิงหอกปีศาจมา ข้าจะไม่ยอมให้นางทำตามแผนสำเร็จหรอก ชิงชิงกล่าว และแล้วชิงชิงและหยวนสงก็ทำตามแผนที่ตั้งเอาไว้ ชิงชิงได้กุญแจผีที่ได้มาจากเพื่อนนักเลงเอามาเปิด ทำให้คุกเปิดทันที หยวนสงรีบจู่โจมสับไปที่ต้นคอของคนคุมคุกจนสลบ แล้วพากันออกไปจากห้องคุมขัง แล้วชิงชิงก็พาหยวนสงไปหลบที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง ทำไมเจ้าถึงมีความสามารถในการปลอมตัวด้วยล่ะ หยวนสงกล่าวทักเมื่อเห็นนางกำลังปลอมตัวเป็นองค์หญิง ข้าแอบไปเรียนมากับโจรคนหนึ่ง ชิงชิงกล่าว แสดงว่าเจ้าคงปลอมเป็นหลินผิงได้เหมือนมากสินะ หยวนสงสงสัย แน่นอน ก็ข้ามีอาจารย์ดีนี่ ชิงชิงกล่าวอย่างภูมิใจ ตอนนี้ชิงชิงปลอมตัวเป็นองค์หญิงแล้ว ส่วนหยุนสงแอบนำเสื้อผ้าของทหารขององค์หญิงมาเปลี่ยนด้วย ตอนนี้ทั้งคู่เดินทางไปที่จุดที่ตั้งของหอกปีศาจ บัดนี้มันตั้งอยู่กลางหน้าผาแห่งหนึ่ง ทหารเห็นว่าเป็นองค์หญิงเลยปล่อยให้ทั้งคู่เข้าไปที่หน้าผาแห่งนั้น ชิงชิงกับหยวนสงกำลังเดินเข้าไปที่หอกของปีศาจ แต่ทว่าองค์หญิงตัวจริงก็รีบสั่งการให้จับกุมทั้งคู่ ชิงชิงเลยฉวยโอกาสวิ่งไปหยิบหอกปีศาจ มันพอดีกับเวลาที่ฟ้ากำลังจะผ่าไปที่หอกเล่มนั้นพอดี ทุกคนตกใจกับปรากฏการณ์นั้น เลยพากันรีบวิ่งออกห่าง ชิงชิงใช้กำลังเฮือกสุดท้ายดึงหอกขึ้นมาแล้วขว้างมันลงไปที่หุบเหวทันที ไม่ เจ้าช่างบังอาจจริงๆ ทหาร จัดการมัน องค์หญิงตัวจริงตรัส หยวนสงเห็นชิงชิงถูกฟ้าผ่าต่อหน้าต่อตา เขารีบวิ่งเข้าไปหานางแล้วใช้เสื้อผ้าห่อหุ้มนางไว้ พร้อมกับรีบอุ้มนางหนีทันที ทหารฝ่ายองค์หญิงเข้ามาขวาง และกำลังจะเข้ามาฆ่าทั้งคู่ โชคดีที่เฉียนฟงนำทหารเข้ามาโจมตีทหารฝ่ายขององค์หญิงได้ทันท่วงที เลยกลายเป็นว่าองค์หญิงและทหารถูกจับทั้งหมด องค์หญิงทรงกริ้วมากเลยตะโกนทันที พวกท่านรังแกฝ่ายเรา ยังไงเรื่องนี้ไม่จบแน่ ท่านอ๋องแห่งแคว้นเยี่ยจะต้องส่งกองทัพมาสู้รบกับแคว้นจูเซียอย่างแน่นอน เลิกก่อกวนได้แล้ว องค์หญิงเสี่ยวยี่ เจ้าก่อปัญหามามากแล้ว กลับไปรับผิดเดี๋ยวนี้ องค์ชายรองตรัส พี่รอง พี่อยู่ที่นี่ได้ยังไง องค์หญิงทรงตกพระทัย ท่านเสนาและฝ่าบาทตัวปลอมเลยปรากฏตัว พร้อมกับพากันจ้องไปที่องค์หญิงอย่างเอาเรื่อง ตอนนี้องค์หญิงจึงยอมให้องค์ชายรองแห่งแคว้นเยี่ยจับกุมกลับแคว้นทันที ข้าต้องขออภัยแทนน้องสาวด้วย หวังว่าฝ่ายท่านจะไม่โกรธเคือง พระองค์ชายรองตรัส พวกเราไม่เอาเรื่องท่าน แต่ท่านได้โปรดคุมองค์หญิงให้ดี เพราะนางก่อภัยยิ่งใหญ่จริงๆ ถึงขั้นทำร้ายประชาชน โดยการทำให้ฝนตกครั้งใหญ่ จนกระทั่งอาจเกิดอุทกภัย ท่านเสนากล่าว ข้าทราบแล้ว ข้าจะกลับไปลงโทษนางและอบรมนางให้ดี องค์ชายรองตรัส ขอบพระทัยองค์ชายรองพะยะค่ะ เฉียนฟงกล่าว ตอนนี้ยวนสงรีบอุ้มตัวชิงชิงกลับไปที่ค่ายทหารของฝ่ายองค์หญิง เพื่อดูอาการของชิงชิงก่อน เจิ้นหลินรีบทำการรักษาให้กับชิงชิงอย่างเร่งด่วน ผ่านไปหกชั่วยาม ชิงชิงจึงพ้นขีดอันตราย ตอนนี้หยวนสงได้พาตัวชิงชิงกลับไปที่วังทันที เมื่อเหตุการณ์สงบ องค์ชายรองแห่งแคว้นเยี่ยทรงคุมตัวน้องสาวกลับแคว้นเยี่ยไปแล้ว หยวนสงกับฟาบาทเลิกปลอมตัวแล้วกลับเข้ามาทำงานปกติ ส่วนฟาบาท ทรงกังวลอย่างมาก เพราะผ่านไปสองวันแล้วชิงชิงก็ไม่ยอมฟื้น ตอนนี้ฝ่าบาททรงยอมปล่อยตัวหลินผิงและไปหูกลับบ้านดังเดิม พระองค์ทรงไม่อยากเป็นมารขัดขวางทางรักของคนทั้งคู่อีกแล้ว ฝ่าบาทกับท่านเสนาต่างทำงานกันอย่างหนัก แต่อีกใจก็พากันเป็นห่วงชิงชิง เพราะป่านนี้นางยังไม่ฟื้น เลยเรียกตัวเจหลินเข้ามาพบ ในว่าท่านบอกว่าชิงชิงพ้นขีดอันตรายแล้วไง ฝ่าบาทตรัส ร่างกายของนางเป็นปกติแล้วเพคะ แต่ที่ยังไม่ฟื้นอาจจะเป็นเพราะเออ เจิ้นหลินกล่าวไม่จบ นางคงแกล้งสลบสินะ ท่านเสนากล่าว เจิ้นหลินพยักหน้า ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าออกไปเถอะ ฝ่าบาทตรัส ฝ่าบาททรงจะทำเช่นไรเพคะ ท่านเสนากล่าว ท่านได้โปรดช่วยข้าด้วยก็แล้วกัน ฝ่าบาทตรัส ชิงชิงฟื้นแล้วแอบย่องไปขโมยชุดนางกำนัลมาใส่ เตรียมหนีออกจากวังทันที ชิงชิงวิ่งมาถึงนอกพระราชวังแล้ว กำลังมองหาทางหนีทีไล่ แต่ทว่า นางก็พบคนรู้จักเข้า พี่หยวนสงช่วยข้าด้วย ชิงชิงวิ่งมาหาพี่หยวนสงด้วยความดีใจ อ้าว เจ้าหายดีแล้วอย่างนั้นหรือ หยวนสงทัก ใช่ พาข้าหนีเร็วเข้า ชิงชิงกล่าว ทำไมล่ะ ฝ่าบาททรงดูแลเจ้าเป็นอย่างดีนะ หยวนสงกล่าว เดี๋ยวพระองค์ก็ทรงจับข้าเข้าคุก เพราะคดีเก่าของข้ามันเยอะแยะขนาดนั้น พระองค์ทรงไม่ยอมอภัยให้ข้าหรอก ชิงชิงคาดการ เจ้าคิดไปเองหรือเปล่า หยวนสงสงสัย พี่หยวนสงมีรถม้าไหม ชิงชิงเปลี่ยนเรื่อง ข้ามีม้าเพียงตัวเดียว หยวนสงชี้ไปที่ม้า แต่ข้าขี่ม้าไม่เป็น ชิงชิงกล่าว งั้นให้ข้าขี่ให้ เจ้าไปนั่งก่อนก็แล้วกัน ยวนสงกล่าว ทำที่นี่นะพี่อย่าให้ข้าตกนะ ชิงชิงกลัว เอาน่า เชื่อใจพี่สิ ยวนสงกล่าว ทั้งคู่เลยนั่งม้าตัวเดียวกัน ตอนนี้ชิงชิงเขินจนหน้าแดง เพราะพี่ยวนสงนั้นกอดนางแน่นมาก เออ พี่ไม่ต้องกอดข้าแน่นแบบนั้นก็ได้ ชิงชิงท้วง ก็เจ้ากลัวตกไม่ใช่หรือ ยวนสงกล่าวอ้าง มันก็ใช่นะ แต่ว่า ชิงชิงพูดไม่ออกก็เลยยอมเงียบ สักพักจริงๆก็ตกใจ เพราะม้ามุ่งตรงเข้าไปในงานสังสรรค์แห่งหนึ่ง นี่ท่านพาข้ามาที่ไหนกันแน่ ทำไมข้างหน้าเหมือนมีงานเลี้ยง แต่ที่นั่นก็มีพ่อข้าด้วย ชิงชิงมองดูเข้าไปในงานก็พบคนพร้อมหน้าพร้อมตา เลยหันไปเอาเรื่องพี่หยวนสง ชิงชิงกำลังจะหันไปต่อว่าแต่ว่านางก็ช็อก เพราะนางกำลังขี่ม้าตัวเดียวกับฝ่าบาท ฝ่าบาททำไมถึงเป็นพระองค์เพคะ อย่าดิ้นสิ เดี๋ยวก็ตกหรอกจริงๆ ฝ่าบาททรงทัก ทรงปล่อยหม่อมฉันสิเพคะ ชิงชิงพยายามดิ้น ให้ข้าลงก่อนนะ อย่าดื้อ ไม่งั้นตกม้าจริงๆด้วย ฝ่าบาทตรัสขู่ ชิงชิงจึงยอมให้ฝ่าบาททรงอุ้มตนลงจากม้า นางกำนัลมารับตัวชิงชิงไปแต่งตัวทันที